ในที่สุดก็ได้ลงมาดูสักทีนะคะ ขับรถผ่านน่าจะ 2-3 รอบแล้วไม่เคยผ่านสักที เห็นแล้วแหละ อันนี้ก็จะเป็นภูเขานะคะ ภูเขาก็จะมีบ้านสองหลังเนี้ยอยู่ใต้ภูเขาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเข้าไปดูหลังแรกก่อนเนาะ เดินไปพร้อมกัน ไปดูข้างใน แต่เก่ามากเลยนะคะ เก่าจริงๆ ภูเขา สวยงาม สวยงามมากๆอ่ะทางเข้าทางไหนพี่จูน ทางเข้าตรงนี้ใช่ไหมคะ เฮ้ย ทางเข้า จะมีผีสิงไหมล่ะลูก มาดูด้วยกัน เปิดได้ไหมลูก เก่ามาก โอเค <laughs> เดี๋ยวเราไปดูอีกหลังหนึ่งกันเนาะ ไป เราไปดูหลังที่สองกันค่ะ ไปลูก วันนี้เป็นวันอาทิตย์อากาศดีมากๆเลยค่ะ คนก็มีนะคะ นักท่องเที่ยว นี่ค่ะ ก็ไปดูห้องแรก จะมีผีสิงไหมนะ คือสมัยเก่า ไม่รู้ว่ากี่ปีผ่านมาแล้วเนาะ แต่เขาก็ยังอนุรักษ์ไว้ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ดูกัน เดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน แต่มันก็หลังไม่ใหญ่เนาะ ไป สถานที่ข้างนอก คืออากาศดีมากๆ คือที่นี่ก็ดีนะคะ คือเขาอนุรักษ์ไว้ เขาไม่ทำลาย นี่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ คือภูเขาเป็นหินก็มีบ้านสองหลังตัวเนี้ย คือเราผ่านมาบ่อยแล้ว แต่ไม่เคยได้ดู ไม่เคยได้แวะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ประวัติศาสตร์เขาว่ายังไง เดี๋ยวไปดูกัน น้องจูนได้บ้านหลังใหม่แล้วนะคะ <laughs> น้องจูนหนูจะพักอยู่ที่นี่เหรอคะลูก <laughs> บ้านหลังใหม่หนูเหรอ <laughs> ถ้ำดีๆนี่เองใช่ไหมลูก มาลูกมาออกมาได้ละ เอาที่นอนกับหมอนไหม <laughs> โอเค ไม่ใกล้ไม่ไกลก็จะมีน้ำตก มีน้ำตกด้วยใช่ไหมลูก เดี๋ยวเราเดินไปดูน้ำตกกัน เห็นไหมคะ เห็นน้ำตกไหม นี่ไงคะน้ำตก เนี่ยค่ะ มีน้ำตกไหลจากธาร โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะพาเด็กๆไปดูที่เขาทำเหมืองแร่กันเนาะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกนะจ๊ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ